สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้ มาเปลี่ยนยางน้องเอา เอารถ วีโก้แชมป์มาเปลี่ยนยางครับสี่เส้น มาที่ตรงพานิชนะครับ ตรงพานิชอยู่บ้านด่าน หมู่เก้า ก็เป็นร้านที่ เอ่อ เปลี่ยนยางนะครับเปลี่ยนยางที่ถูกที่สุดนะในโซนบุรีรัมย์ โอ้มาดูรถคลาสสิกครับพี่น้องนี่ บิ๊กฟุตเลยนะ อ่าเฮียตรงชอบสะสมรถด้วยนะ ใครจะซื้อยางสิบล้อพ่วงรถไถรถเก๋งรถกระบะนะครับสิบหรือว่าจะแม็กมีมีหมดครับ ตรงพานิชนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู ยางแล้วก็ ร้านนะครับ บริเวณกว้าง ก็ ติดตั้ง แล้วก็ถ่วงล้อนะครับ มียางทุกชนิดเลย ผมเปลี่ยนสี่เส้นพร้อม อตั้งศูนย์นะครับ หนึ่งหมื่น หนึ่งพัน ห้าร้อยบาทครับ ขอบสิบเจ็ดนะพี่น้อง ตรงพานิช ตรงพานิชเบอร์ครับนะ นี่ครับเบอร์ เอเบอร์เขาเนี่ย นี่ครับ นี่ร้านนะครับโอ้แต่ก่อนแกปะยางยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ ไม่มีใครมาปะเลยพี่น้อง แต่ <laughs> ล้อเล่นนะครับปะยางก็ก็เขียนว่าปะยางยี่สิบสี่ชั่วโมงที่จริงปะแค่ชั่วโมงเดียว หรือครึ่งชั่วโมง มีเครื่องระบบคอมพิวเตอร์หมดเลยครับนะ เครื่องตั้งศูนย์ตรงล้อ นี่ครับ ทีมงานช่าง เดี๋ยวผมจะพาไปดูยางข้างใน ตรงนี้ก็มีแม็กครับอยู่ข้างในนี่เยอะมากครับนะเนื้อที่ประมาณ ห้าไร่ได้มั้งพี่น้อง ตรงพานิชศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สอง หก ศูนย์ แปด สองครับ นะ นี่ครับทีมงานช่าง ทีมงานช่างก็จะ ถอดกำลังถอด เครื่องถอดเครื่องใส่ครับนะนี่นี่เป็นเป็น เป็นรถชาติเจริญทรัพย์เองครับนะ ขอบสิบเจ็ดพี่น้อง กำลังใส่ กำลังใส่นะ มีเครื่องถอดเครื่องใส่แล้วก็เครื่อง ถ่วงล้อคอมพิวเตอร์ กับ ตรงพานิชนะครับ เดี๋ยวมาดูแม็กพี่น้องในห้องแม็กนะ ใครที่ชอบแม็กสิบเจ็ด สิบแปด ยี่สิบ มีหมดครับเยอะมาก นะ นี่ เยอะแยะครับ นี่ห้องแม็กนะ แล้วก็มีอีกครับนะเดี๋ยวพาไปดู ไปดูยาง เยอะแยะเลย วันนี้มีโอกาสมา มา มาเปลี่ยนยางครับ ก็เลยรีวิวให้ต๋งพานิชบ้านด่านบุรีรัมย์ครับอำเภอบ้านด่าน เดี๋ยวพาไปดูหลายๆมุมโอ้สวยครับนี่ เยอะแยะเลยแม็ก นะครับ ก็ส่วนราคาไม่แพงครับนะ นี่ครับเปลี่ยนละใส่ละ เส้นแรกครับ เป็นแอตลาสนะใส่แอตลาส สายพันธุ์อเมริกาพี่น้อง ขอบสิบเจ็ด อ่า สองหกห้า แล้วก็สูงอยู่ที่หกห้าเนาะสเปคเขา นี่ครับหกห้า หกสองห้า อาร์ สิบเจ็ด หกห้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูรถคลาสสิกพี่น้องเลย <laughs> เจ้าของอ่าเฮียตงครับนะเฮียตงแกชอบเอ้ย ชอบรถ รุ่นทวดครับนะ นี่สายพันธุ์อเมริกันนะครับเชฟคันนี้โอ้ มันแคบหน่อยพี่น้องแคบหน่อย รอนะคลาสสิกมากๆครับ แกชอบ นี่วางเครื่องสูบนะ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูยางนะพี่น้องพาไปดูยาง นี่ให้ช่างเขาใส่ก่อนเดี๋ยวจะมาถ่ายทีครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับ สำหรับ แอตลาส ยาง ตัวนี้นะครับนะ เส้นนี้ พร้อมตั้งศูนย์ครับ ต๋งพาณิชย์นี่ search หาได้ครับเบอร์โทรท่านใดที่จะเปลี่ยนยางก็ มาซื้อได้ครับ เดี๋ยวไปดูก่อน ไปดูคลังยางเขาก่อน โอ้อันนี้ เอออันนี้ยาง ยางหกล้อครับ นะ ยางรถรถดำนะพี่น้องดำดำนี่ มีให้เลือกเยอะเลย ใครที่ใช้รถดำ ยาง แปดจุดสองห้า อาร์ สิบหก ตรงนี้จะเป็นโซนสิบล้อครับนะ สิบล้อหรือว่าพ่วง นะครับ หรือว่าพ่วง นี่ เยอะมากอันนี้มีพนักงานนะครับเขามาเลือกโอ้รถไถ ยางรถไถบ่ คูต้าดิ นี่ขอบอะไร
ทุกรุ่นค่ะขอบที่แปด
โอ้นี่ครับยาง เยอะแยะเลยอยู่บ้านด่านบุรีรัมย์นะครับ ต๋งพานิชนะครับ ยืนตรงๆก่อน ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สอง หก ศูนย์ แปด สองครับนะอยู่บ้านด่านบุรีรัมย์ก็มาเปลี่ยนหรือว่าซื้อไปเปลี่ยนเองก็ได้ครับนะ ถือว่าราคาย่อมเยามีทั้งสิบล้อแล้วก็หกล้อรถไถ นะครับ รถกระบะรถเก๋ง นี่ครับยาง นี่ บิสโตนพี่น้อง อันนี้ ยางพันนี่เนี่ย ใส่รถพ่วงครับเนี่ย ได้เลย แล้วก็ นี่ครับ เยอะมากตรงนี้เป็นโซนโซนรถพ่วงสิบล้อ แล้วก็รถไถครับนะ เยอะมากเป็นยางใหม่ครับนะยางใหม่ ที่ ตรงพานิชจัดให้ส่วนราคาก็ ถือว่าถูกมากครับที่นี่ เป็นที่ ชื่นชอบของลูกค้านะครับ โอ้มีรถยางมาส่งพี่น้อง นี่ครับคลังยางนะ ขอบสิบห้า สิบหก สิบสี่มีหมดพี่น้อง เยอะมากครับ สวยๆทั้งนั้นเลยเป็นยางใหม่แต่ราคาไม่สูงนะ มีทุกยี่ห้อครับนะ ตรงพานิชจัดให้ นี่ ใครว่าไม่เยอะครับนี่ มาตรฐานก็มีขอบสิบห้า สิบสี่อะไรมีหมดนะครับนี่ เป็นชุดๆเลยครับพี่น้อง เยอะมาก ท่านใดที่เอามาก็จะถ่วงล้อ ให้ฟรีโดยระบบคอมพิวเตอร์ครับนะ ราคาก็มีตั้งแต่ อย่างผมเปลี่ยนสี่เส้นก็ ตก สองพันหกร้อย แล้วขอบสิบเจ็ดนะครับ รถเก๋งไซส์ไหนก็มีหมดครับนะ มีหมดเลย นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูโซนนี้หน่อย นี่ครับ เต็มไปหมดพี่น้อง ขอบมีตั้งแต่เล็กจนใหญ่นะขอบยี่สิบก็ไม่แพงพี่น้องยี่สิบก็ ประมาณ สามพัน มัน สามพันห้าร้อย ครับนะใครที่ใช้รถแต่งนะขอบยี่สิบ ใช้ได้ เยอะมากครับนี่โซน เดี๋ยวผมวันนี้มาเปลี่ยนขอบสิบเจ็ด นะครับสิบเจ็ด นี่ก็มีโอ้นี่ อ่า ของตัวนี้เป็นของแอตลาสนะครับ มีบิสโตนดีสโตนมิชลินดันลอป มีหมดครับอ่ะ ก็จะเป็น โอตานิก็มีครับนะโอตานินี่ โซนนี้โอตานิ โอโอตานิเยอะครับนะ เยอะมาก แล้วจะมี โอ้โซนนี้นี่โอตานิหมดเลยครับ ใครที่ชื่นชอบโอตานิก็จัดไปครับ โอ้มีกลิ่นยาง ก็ต้องเดินดีๆพี่น้อง โซนนี้โอตานิหมดเลย เยอะ นี่ก็แอตลาสนะครับ อะไรนี่กูดไดครับนะกูดไดก็มีพี่น้องกูดได คินโต้ นี่ก็คินโต้ครับนะ โอ้ จะมีตรงนี้แอตลาส เยอะครับบางทีก็อ่านไม่ออกพี่น้อง ก็ถือว่าต๋งพาณิชย์นะจัดให้ เดี๋ยวให้เบอร์อีกรอบหนึ่ง ยางจะถูกครับที่นี่จะถูกเพราะว่าแกเป็นคลังใหญ่ดิสโตนน้องดิสโตนก็มี นะ ดิสโตน ดิสโตนโซนนี้ เยอะจริงครับ โอ้มีรถทหารด้วยพี่น้อง โอ้สวยครับคันนี้คลาสสิกสุดๆ เคย ผ่านมาเยอะครับนี่ หล่อมากครับ สำหรับคันนี้ ก็ เฮียตงแกชอบของเก่าครับ มีแลนด์โรเวอร์ด้วยพี่น้องอือสุดๆครับนี่ <laughs> หล่อครับหล่อคลาสสิก โอ้หาดูยากเหมือนกัน อ่ะ ใส่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง โอ้แต่คันนี้นี่ถ้าล้างดีๆนี่แจ่มครับอ่ะ เอาลงละ อ่าวีโก้แชมป์คันนี้เปลี่ยนยางมา หนึ่งสองสามสี่สี่ครับนะ ประมาณสี่สี่ครั้งแล้วพี่น้อง นี่ก็ใช้ อ่าแอตลาสนะครับ ขอบสิบเจ็ด นะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยกับ ต๋งพาณิชย์นะครับ เดี๋ยวไปล้างก็แจ่ม ของเหลวก็มีนะครับของเหลว มีจำหน่ายเหมือนกัน นะครับเป็นส่วนใหญ่เป็นน้ำมันเครื่องหรือว่า หล่อเย็นนะครับ ต๋งพาณิชย์ก็จัดให้เหมือนกัน มาอยู่ที่บ้านด่านนะพี่น้องมาก็ เลยสะพาน ลอยมาก็ยูเทิร์นครับ อ่ะเดี๋ยวเอามา เช็คหน่อย เอาวีโก้แชมป์ ตั้งศูนย์ครับโดย ผู้ชำนาญการต๋งพาณิชย์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สอง หก ศูนย์ แปด สอง นะครับ บ้านด่านบุรีรัมย์ ถือว่ายางนั้นถูกที่สุดใน โซนนี้ครับนะ นี่ครับ เดี๋ยวเขาจะตั้ง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับสำหรับชุดนี้ กับ แอตลาสนะครับขอบสิบเจ็ด สองหกห้า ทับหกห้านะครับ หนึ่งหมื่น หนึ่งพันห้าร้อยครับ พร้อมกับตั้งศูนย์ให้ให้พร้อมนะพี่น้องนะ โซนบุรีรัมย์มาได้ครับ ให้เบอร์ไปแล้ว ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ